สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้วันนะคะ เป็นโอกาสดีขนาดเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะพี่ตอนะคะติดต่อทางพี่ตอมาขอชมค่ะ ผลงานนะคะ พี่ใหม่ที่อยู่ข้างหลังเฮานะคะ สวัสดีค่ะพี่ตอค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นโอกาสดีขนาดเลยค่ะ แบบว่า กว่าพี่ตอจะมีเวลาว่างให้
<laughs>
ข้างหลังนี้นะคะ Jao Mike นะคะ แห่ง Ninlanee Farm Khao Yai นาสิบว่าบ่มีไผบ่ฮู้จักพี่ตอคะรบกวนพี่ตอแนะนำน้องให้ฮู้จักหน่อยค่ะ
ครับ อ่าอันนี้ก็ Jao Mike นะครับเจ้าไม้ก็
ค่ะ
อ่าอายุสี่ปีแปดเดือน
สี่ปีแปดเดือน
ครับผม
เบิ่งเอาค่ะพี่น้องวันสูงร้อยหกสิบ
ตอนนี้สูงร้อย
บ่ต้องถามเด้อความสูงนี่ <laughs>
ก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ครับ
โอ้ยสี่ปีแปด
ครับผม
เขาเขาเขาอยู่กับพี่ต่อตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
อยู่ตอนสองปีครับสองปีสองเดือน
สองปีสองเดือน
ครับ ไม่
จังหวะที่พี่เจอนี่อย่างนี้เลยไหมคะ
ก็จะเล็กกว่านี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หัวจะใหญ่
หัวใหญ่
อ่าหัวจะใหญ่ แต่ตัวก็ยังยังไม่อ้วน
อ๋อ
ก็จะเป็นโครงสร้างมา
เป็นโครงสร้างมา
ใช่ครับ
ติดตาแบบติดใจเลยไหมคะ ไปเห็นแล้วพี่ต่อได้มาเนี่ย
ครับก็ชอบว่าจะเอามาปรับเป็นโครงสร้างเป็นปรับแม่พันธุ์ในในฟาร์ม
อ๋อ
ก็เลย
ตอนนี้อยู่กับพี่ต่อเนี่ยสองปีกว่าแล้วผลงานนี่กี่ตัวแล้วคะพี่ต่อ
ครับ ก็ผลงานก็เป็นยี่สิบแล้ว
เป็นยี่สิบแล้ว
ใช่ครับ ก็ขายไปหลายตัวแล้ว
<laughs> พี่ไม้ตอนนี้เนี่ยก็คือหนูว่านะ ตามวงการควายอ่ะ คือแบบแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักเลยอ่ะ
<laughs> ครับ
จริงๆค่ะ คือแบบเห็นใน YouTube แล้วก็เห็นในสนามด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย พี่ไม้ของเราเบิ่งเอาค่ะ
ใช่
ข้อข้อดีครับ ข้อดีของ Jao Mike อะครับพี่
ข้อดีก็ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับโครงสร้างสำหรับแม่พันธุ์ นะฮะแม่พันธุ์ที่มีโครงสร้างที่ไม่ค่อยใหญ่กระดูกเล็ก นะครับก็สามารถปรับออกมาแล้วก็จะเป็นโครงสร้างกระดูกใหญ่ คือ
โครงสร้างกระดูกใหญ่
อ่าปรับปรับแม่พันธุ์แม่พันธุ์เบอร์เล็กๆไม่ใหญ่ก็สามารถให้ลูกใหญ่ได้
คือเคยมีแบบว่าผลงานที่ที่ดีที่ดีที่ติดตาพี่ต่อเลยอะค่ะ มี
ติดตาลูกตัวแรกก็จะเป็นเจ้าคิงคอง
อยู่อยู่ในฟาร์มไหมคะ
อยู่ในฟาร์มครับตอนนี้คิงคองก็วัดล่าสุดก็
นี่
ท้ายร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด
โอ้ย
นะครับหน้าก็ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบเอ็ดหน้า
คิงคองกี่ปีแล้วคะพี่
คิงคองสิบแปดเดือนสิบแปดเดือนวันที่หนึ่งที่ผ่านมาครับ
ป้า ควายสิบแปดเดือนร้อยหกสิบสามพี่น้องค่ะ
ครับ
<laughs> เบิ่งเอาบ่ต้องถามเด้อค่ะ <laughs> ขากับแขน
ครับ ตัวนี้
หางนี่โอ้โห
โดดเด่นโดดเด่นในเรื่องของการจ่ายลูกค่อนข้างจบ
จบเลยทีเดียว
ครับแม่ร้อยสามห้าสามแปดร้อยสี่สิบสี่สิบห้าได้หมด
ก็คือ แบบว่า เคยมีผลงานที่ว่าแบบเกษตรกรเราใช่ไหมคะ เอาไปเอาไปพัฒนาปรับโครงสร้าง
ครับ ฮะ
แม่ควายเล็กๆร้อยสามห้าร้อยสามแปดอย่างเงี้ย
ครับใช่ครับในคอกก็มีครับ
ในข้อกก็มี
อ่าแม่ที่ที่ไม่ใหญ่มาก
มี แม่ที่ไม่ใหญ่มาก
ก็สามารถจ่ายลูกใหญ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปไปไปขอชม
ครับ
ไปขอชมว่าพี่ไม้ของเราเนี่ยค่ะ ปรับโครงสร้างแม่ร้อยสามห้าร้อยสามแปดเนี่ย ลูกเขาอ่ะจะออกมาลักษณะต่างจากแม่เขาได้ขนาดไหน
ครับ
พี่น้องคะหาง หางปันหางหมา หางนี่เหลือเฟืออีหลีเลยค่ะหาง
ครับหางผู้ครับหางยาว
หางอู้หางยาว
ถึงพื้นน่ะถึงก้อยครับหาง
ปกติอะอะไรนะเขาเขาบอกว่าดูควาย ให้ให้ดูอะไรมั่งนะคะพี่ต่อ
ก็ก็ดูองค์ประกอบหลายๆอย่างก็ดูขาดู ไข่ดูลำตัว
หนูเคยไปที่แบบว่าควายเข้าสนามอะค่ะ กรรมการชอบแบบแบบว่า อ่าให้หางยาวเป็นม้าอะไรเงี้ยเลยเขาโน่นนี่นั่นเอกลักษณ์
ครับ ใช่ครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันไม่ได้เป็นทุกตัว
ค่ะ
มันมันมันก็อยู่ที่ส่วนใหญ่หลักๆมาอยู่ที่ลำตัว ส่วนหางก็เป็นองค์ประกอบความสวย
ค่ะ
ครับส่วน
อ๋ออันนั้นจะเป็นแบบว่าเวลาควายเข้าสนามใช่ไหมคะพี่
แต่ยังไงก็
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ยังไงขั้นแรกนะพี่ต่อเนาะความใหญ่ก่อนเนาะ
ก็ใหญ่ใหญ่อ่างมันอ่างมันเล็กมันเลียวมันก็ไม่ดี
อืม
กับแม่พันธุ์ที่มันจ่ายลูกดีก็ต้องเป็นถึงจะตัวเล็ก ไม่ใหญ่มากแต่ว่าอ่างท้องดีมันก็ก็คือการจ่ายลูกเวลาลูกมันอยู่ในท้องมันก็จะมีความกว้างมันสามารถให้ลูกโตได้
อันนี้มันคือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการเลือกแม่พันธุ์ของเราด้วย
ครับ เลือกแม่พันธุ์ครับพวกนี้
อ๋อ
ที่จะไปใส่ได้ไม่จำเป็นจะต้องตัวใหญ่เอาเอาพัฒนาที่เรามีอยู่
ค่ะ
ที่เรามีอยู่ก็ ตามกำลังของเรา อย่างตัวละแปดหมื่นตัวละแสนกว่าบาท
อ๋อ
เวลาจะเลือกซื้อก็เอาตัวอ่างท้องดีๆหน่อย
แสดงว่าตอนนี้พี่ไมค์ของเรานี่ก็คือกระจายน้ำเชื้อ
ครับตอนนี้
ให้เกษตรกรแล้วใช่ไหมคะ
ครับก็ จำหน่ายน้ำเชื้อมาก็ประมาณ ประมาณปีเจ็ดแปดเดือน
จีเจ็ดแปด
ครับผมเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณ
ขออนุญาตพี่ต่ออ่าบอกราคาพี่น้องเกษตรกรได้ไหมคะว่าน้ำเชื้อพี่ไม้ชุดเท่าไหร่ยังไง
ตอนนี้ก็ ชุดละหมื่นครับหลอดละพัน
ค่ะ
ก็ยังขายราคานี้อยู่
อ๋อเรายังขายในราคานี้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับซึ่งผลงานออกมามันก็ก็ท่วมท่วมน้ำเชื้ออยู่แล้วล่ะ
<laughs>
ราคามันท่วมน้ำเชื้อแต่ว่าผมก็อยากให้ให้กระจายให้พี่น้องเกษตรกรไปก่อน
ค่ะ
ก็ยังราคาเดิมอยู่
ในราคาหลักพันเนี่ยหลอดหนึ่งอ่ะหนูว่าแบบ ถ้าสมมติว่าติดภายในหลอดเดียวแล้วซื้อพันหนึ่งอ่ะ แล้วลูกเขาออกมาจ่ายนี่สูงสุดอ่ะหนูว่าราคาต้องเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสนแน่เลย
ตอนนี้ผมขายลูก Jao Mike ก็สถิตินะฮะคลอดได้แปดวันผมขายไปสามล้าน
โอ้โห
นะครับลูก Jao Mike
น้ำเชื้อหลอดละพัน
ใช่ครับ
ขายลูกตัวละสามล้าน
คือซื้อไปเหอะไม่ว่าน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ตัวไหนที่มันดี
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ว่าจะเป็น Jao Mike หรอกก็คือตัวอื่นก็ได้
แล้วแต่เราชอบ
ที่ที่มันสามารถปรับออกมาได้ดีแล้วก็ให้ลูกดี
ค่ะ
พันสองพันเนี่ยผมไม่เกี่ยงไม่ใช่ว่ามีตังค์นู่นนี่นั่นนะฮะแต่ว่ามันเราไปคิดดูว่าการที่เรา เราได้ลูกมาตัวหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ได้ได้ลูกมาตัวหนึ่งเนี่ยกับมูลค่าน้ำเชื้อเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
แต่เราไปเอาน้ำเชื้อที่มัน อ่าบางคนเขาอาจจะขายราคาเกษตรกรก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ห้าร้อยสามร้อยก็แล้วแต่อันไหนก็ได้ที่มันปรับโครงสร้างได้
ค่ะ
ที่มันมันสามารถให้ลูกดีได้ ปรับได้ที่มันเข้ากับแม่พันธุ์เราได้
คือ
มัน
เอาตามกำลังเราใช่ไหมคะตามกำลังเราแต่ว่า
ใช่ครับ บางบาง
เท่าเท่าที่วันเห็นในข้อกเมื่อกี้ที่เดินผ่านมาวันว่าแบบ เกินคุ้มนะคะ
กับมันก็เกิน เกินคุ้มทั้งการจ่ายลูกก็เกินคุ้มทั้งทั้งราคาน้ำเชื้อมันก็อยู่ราวๆนี้
ค่ะ
มันก็ไม่ถือว่าไม่ไม่แพงมาก
เดี๋ยววันจะขอรบกวน พี่ต่อนะคะให้ให้พี่ต่อพาไปชมผลงานของ Jao Mike กัน
ครับ
ค่ะอยู่ข้างล่างเดี๋ยวไปกันค่ะ
ครับ